สวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องได้แจ็คเกอร์นะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาไปเป็นนักพากย์ตัวตึง EP ที่ 2 EP ที่ 1 ทุกคนถ้าเกิดทุกคนไม่ไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับผมพิมพ์ว่าผมคือนักพากย์ตัวตึงนะครับผมซึ่งผมก็แบบไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้หรอกวันนี้เราแบบจะแต่งตัวดีๆหน่อยเป็นการย้อนความหลังที่ทุกคนอาจจะแบบ นึกถึงก็ได้นะตอนที่ผมแบบใส่หน้ากากอะไรแบบนี้นะใส่หน้ากากสีดำ ลองเปลี่ยนกันเลยครับผม เอ้ยได้แจ็คเกอร์ตัวตึงคิดถึงกันไหมครับผมที่ผมสมัยผมใส่หน้ากากแล้วแบบโคตรกล้องโคตรแบบมืดแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแล้วก็ ภาพแบบไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะเมื่อก่อนจะบู๊กระตุกกระตุกนิดนึงนะ ก็วันนี้นะฮะได้จะไปพากย์คลิป โดยคลิปของตัวเองนั่นแหละที่เล่นวอลเลนติโนก็จะไปดูกันนะครับว่าได้จะพากย์คลิปเป็นยังไงนะเราไปติดตามชมกันเลยครับผม ผมเล่นตัวฟลอเรนติโนอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็ชนเลนกับ ตัวโอเมนนะครับที่สามารถล็อกผมแล้วก็ถ้าเกิดผมโดนล็อกนี่ก็ตายได้เหมือนกันนะครับผมแล้วผมก็จะไปพากคนอื่นเลยนะ ทีมผมเป็นทีมฝั่งสีแดงนะครับผมส่วนทีมฝั่งตรงข้ามเป็นทีมฝั่งสีเขียว ต้นเกมมาก็จับผมก่อนเลยนะครับผมเพื่อความตึงและความเท่ เอาละเลนกลางก็ใส่กันยับเลยนะครับผมตั้งแต่ต้นเกมเลย ไปต่อ อิกกี้ใช้ skill 2เข้าไปใส่มูราดนะครับเพราะมูราดพยายามเก็บเยอะ stack เลยที่หรือเปล่าเขาไม่ได้เก็บเยอะ stack หรอก ผมพูดมั่วไปงั้นแหละ เลนล่างก็มีการดูเดือดเหมือนกันครับเลือดโอ้โหนี่แค่ต้นเกมยังไม่ถึง1 นาที เลือดฝั่งตรงข้ามก็ครึ่งหลอดนะครับไวโอเราโคตรตึงนะครับผม เอาละครับกับภาพมาดูฝั่งฟอร์เรนของเรารำตึงๆผมกำลังจะปาดอกปาแล้วเราก็รับปุ๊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 บแต่โอเมนพยายามตีอยู่นะครับผมโดยมีนกกระจิบช่วย ผมปา skill หนึ่งไปได้ปุ๊บเรียบร้อยเป็น first blood แรกของทีมเราเลยนะครับผมฟอเรนติโน แล้วก็เลนล่างก็กำลังจดๆจ้องๆกันอยู่ ไวเลตตอนนี้ฝั่งเราเลือด low มากๆแล้วครับผมมูลาดก็พยายามตอดอดูอินนะครับอดูอิน skill ใส่ skill ใส่ไม่ทันนะครับผมแล้วมีคิกแนปพยายามจะเข้ามาลงอิกกี้นะครับผมซึ่งก็มี คนเรียบร้อย แล้วก็ตายในที่สุดนะครับผมโดนลุมสกรรมด้วย ปู่ เอาโอเคแล้วว่ะ เอาละเรามาจับภาพดูฟอเรนกันต่อเลยนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ผมจะเอา dark นะครับผม รู้สึกว่าทีมฝั่งนั้นเหมือนอยากจะได้ด้วยเราก็เลยเปิด ulti ใส่เข้าไปใส่ที่โอเมนแล้วเราก็รับปั๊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 บลาเลยดิวหนึ่งใส่โอเมนแต่ เรียบร้อยนะฮะเลนล่างเหมือนมีประเด็นการโอ้แล้วก็ไวโอเลต skill 3สามารถฆ่าอินได้เลยครับผม เอาละฮะตอนนี้น่าจะโดนโถมนะฮะแต่ฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะไม่โถมนะฮะผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มูราดก็เหมือนพยายามเลี้ยง stack นะครับผมเพื่อจะไปสับ Dimension Slash ใส่ เอาแล้วครับในจังหวะนี้โอเมนดึงเข้ามาแต่ได้ปาดอกไม่โดนนะครับผม มาดิ ulti เข้ามาแล้วเขาผมแล้วก็รับปั๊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 บเรียบร้อยแต่ว่ามีคิกแนกส่วนเข้ามาแต่ก็ได้ก็เกอร์ก็ไม่กลัวเลยนะครับผมแต่เมื่อกี้ปาดอกว่าวนะเห็นนะเห็นนะเห็นนะไดแจ็คเกอร์เดินกลับมาแล้วก็ flick ก็แล้วก็ใช้ skill 2โอ้โหเก็บไปได้ครับผมแต่เลนล่างก็ ยังมีประเด็นกันอยู่นะครับผมดูว่าเอาไว้จะกันได้ไหมเรียบร้อยนะครับปิดสกอร์โดยฟรีนิกซ์ครับผมโดย skill 1ของเขา ตอนนี้เหมือนเพื่อนเราจะหิวนะครับผมพยายามจะไล่อีกนิดอย่างเต็มที่อีกนิดพยายามหนีนะครับผม เจอฟินิกตีตีตีแต่ตีแต่เหมือนระยะมันจะไม่พอนะครับผมแล้วเพื่อนเขาจะเข้ามาปิด ดวงใส่ skill เรียบร้อยแต่ฟินิกซ์เหมือนหลบไม่ได้แต่หลบไม่ได้ทันนะครับผมแล้วเจอ Dimension Slash ปิดเข้าไปปิดสกอร์เรียบร้อยครับผมเพื่อนผมตาย ได้เห็นโอเมนลงมาจะเอายังไงต่อเหมือนว่าเขาจะมี3นะแต่ได้ก็ไม่น่าจะรู้นะครับผมก็ใส่อย่างเดียวเลยนะ ใส่หมดไม่สนลูกใครได้จะเคลื่อนนะครับผมแล้วร้อยเปิด ulti เข้าไปแล้วยังพูดจะไม่ทันจบเลยแล้วก็ปาหนึ่งแต่ว่าโอเมนแข็งนะครับผมดังนั้นได้ก็เลยเอาต่อไม่ได้นะเรียบร้อยคิดแน่ว่า ปาดอกใส่นะครับแต่ว่าได้จะพยายามแทงเข้าไปแต่ว่าแทงไม่โดนนะครับผม คือระยะมันไม่ถึงนะ อันนี้ผมขอเรียกตัวเองว่าฟอร์เรนดีกว่าถ้าเรียกว่าได้มันก็ยังไงอยู่นะ เอาคิกแตกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยฟอร์เรนเก็บไปแล้วนะครับผมด้วย skill 1แล้วก็ปากปุ๊บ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 เรียบร้อยโอเมนเหมือนพยายามมากันนะครับผม เอาไงจะเอาไง จัดการหรอจัดการหรอจัดการหรอ ได้บอกแล้วได้ไม่สนใจลูกใครไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตามได้ใส่หมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลามไปแล้วก็ ตายได้ เรียบร้อยฟลอเรนติโนตายนะครับ ผมแล้วก็อีกนิดดีหนีไปโดยใช้ flicker นะฮะ ได้หิวเอาละเรามาดูในล่างกันต่อครับก็2 รุม 1นะครับไวโอก็เอ้ย3ดิไวโอมาเรียบร้อย ฟินิกใช้ skill ไปแล้วใช้ skill 3เรียบร้อยโอ้โหตายเลยนะครับผมฟีนิกโคตรจะแรงก็ได้ tower ไป แล้วเหมือนว่ามูราดจะไม่พอใจนะครับที่มาเก็บเพื่อนของเขาแล้วก็พยายามล้างแค้นให้เขาโดยมีปู่ที่นี่ช่วยอยู่แล้วก็ตีไวโอเอ็กตีแล้วก็ skill ตีแต่ไม่โดนนะครับผม skill ตีไม่โดนโดนไมทันเก็บโอ้โหเรียบร้อยนะครับมูราดเก็บไวโอเลตไปได้นะครับโดยขนาดที่ฝั่งเรานี่ ค่อนข้างจะแบบได้เปรียบเสียเปรียบ <laughs> ป้อมแคบไม่ได้ โอ้ทุกคนดูโอ๊ยได้จันตีใส่นะฮะแต่ว่าลืมไปว่ามันไม่มีเป้าหมายนะลำแล้วก็ลำได้บอก2-1ไม่ถือว่ารุมนะครับผม เล่นไงล่ะเก็บพลิกแตกได้แล้วได้ก็หนีนะครับผม ฟอร์เรนป่ะปั๊บปั๊บปั๊บ เอาดอกไปเรียบร้อยนะฮะเป็น score kill ของฟอร์เรนติโต double kill โอ้ดูไวโอเลตฝั่งเขาดิแบบห้าวมากเลยนะห้าวห้าวห้าวพิกกี้บอกเอาลูกบอลไปกิน ด้วงมาแล้วด้วงเหมือนจะพยายามจะโดดนะฮะแต่ไปโดด buff ฟ้าแทน โอเมนจะเข้ามาใส่แล้วก็ตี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 ล็อกโหตีตีเครียดยับเลยนะครับผม บอกมึงห้าวเหรอได้รับแบบตึงๆกินฟอร์เรนโตโดแบบรับกลางวงป้างแล้วได้ก็ <laughs> เฮ้ยจะเรียกฟอร์เรนดิฟอร์เรนตาย ผมบอกแล้วนะว่าผมนี่เล่นฟอร์เรนโนแบบไม่สนใจใครเลยนะ ทีมฝั่งเรากับทีมฝั่งตรงข้ามก็เงินต่างกันพอสมควรเลยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม ทีมผมจะค่อนข้างเสียเปรียบเรื่องการเงินนิดหน่อยแล้วมาดูอีกจะ เหมือนเลือดร้อนแบบอีกนิดแบบหัวร้อนอีกนิดอะ พยายามวิ่งไล่ตามอยู่ครับผม ก็ดูสังเกตฟอร์เรนดีๆสิครับ เขาใส่เข้ามาแล้วแล้วก็ลำรำรำลำเรียบร้อย จะเก็บต่อไปได้ไหมไวโอไวโอวิ่งไปไหนไวโอไวโอ ดึบปั๊บปั๊บเป็นยังไงล่ะฟลอเรนติโนโคตรโหดเลยนะครับแต่ว่าดับฝันด้วยอีกนิด เอาละคิกแนปเรียบร้อย เก็บตัวของอิกกี้ไปได้นะครับผม แบบฟรีๆโหผมบอกเลยว่าคิกแนปโคตรแรงเฮ้ยไม่ใช่ฟินิกโคตรแรง ตีแค่ไม่กี่ทีก็ตายนะครับผมแล้วมูราดจะเอายังไงต่อครับได้เป็นได้สแลกเก็บไปได้ทางด้านของฟีนิกซ์นะครับผมไวเลตตีหลังอยู่นะครับแต่อีกนิดก็ถึกเหมือนกัน เอาไปเลย มูราดพยายามเอาด้านหลังแล้วก็ flicker เก็บ Dimension Slash นะครับผมแล้วตอนนี้ก็เหลือมูราดกับฮาดูอินนะฮะกำลังตีกันอยู่ฮาดูอินฟาดฟาดฟาด แต่ว่าเหมือนมูราดจะไม่ยอมนะครับ Dimension Slash ใส่เพื่อหลบ แล้วก็พยายามเลี้ยงเก็บ stack ไว้อยู่นะครับเพื่อให้ได้สี่จะได้มี Dimension Slash ปาดนะครับผมพยายามเก็บไว้อยู่ครับ ยื้อไว้อยู่ฮาดูอินหรอกกูไม่ยอมให้กลับหรอกนี่ไงเป็นไงเดินนาเอ้ยเจอมูราดซิกแซก เรียบร้อยหนีไปได้นะครับผม พูดยังไม่ทันครับมูราดไม่ตายครับ ตอนนี้นะฮะไดก็เจอชายแจ็คเกอร์ก็กำลังจ้องจะเอา สองตัวนี้นะ เอาแล้วบอกว่าใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไงต่อปาดบล็อกใส่ไวโอเลตเรียบร้อยไวโอเลตตายนะครับผมจะพยายามไปไล่ตัวของ โอเมนต่อแต่ว่าอีกนิดมายุ่งตายไปแล้วตายแล้วรับ นี่เป็นยังไงล่ะเก็บได้3 kill นะครับผมจากฟอเรนติโนของไดนะครับผมและยังมีเตียวต่ออีกคิกแนท ห้าวนักหรอเป็น triple kill ของไดนะครับผม มูลาดมันจะพยายามเข้ามากันนะครับผมเพื่อไม่ให้ป้อมแตกนะฮะไดก็พยายามไล่นะไล่ไปหมดทุกอย่าง เรียบร้อยนะฮะฟินิกเก็บ score kill ไปได้นะครับผม เอาล่ะมาดูเลนล่างนะครับไวเลตตีโคตรจะแรงเลยครับสมเป็นแล้วที่เป็นลูก GM โป้งยิงไม่ใส่เข้าไปแต่ว่าไวเลตยิงแต่ยิงไม่ถึงนะครับอิกกี้ก็พยายามผลักอยู่นะฮะอิกกี้เหมือนโลกนะครับผมจะใช้ skill 3เพื่อต่อเรียบร้อยนะครับไวเลตได้ kill นะครับผม มาในจังหวะนี้ เรียบร้อยตาย แต่จิโน่ อุ้ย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 เมื่อกี้จริงๆถ้าเกิด โอเมนจับฟอร์เรนนี่น่าจะตายนะฟอร์เรน เอาละมีใส่เข้าไปนะครับบอกว่า คนเยอะไม่กลัวแต่กลัวไม่ได้ kill แล้วก็โดนเรียบร้อยผลจากการพลาดของอดูอินนะครับทำให้อดูอินตายเรียบร้อยเจออีกนิดกับเจอปู่อีกนิดกับไวโอเก็บสวยพี่เสือนี่คุณ โหได้จะเคอร์รำแบบตึงๆบอกว่าแล้วตึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วตึงกว่านี้ไม่มีแล้วฟอเรนปาดอกเรียบร้อยนะครับ double kill แบบ solo kill ไป2 kill นะโหโคตรโหดเลย จัดปลัดบอกขนาดปลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าสุจัดแล้วยังจะไปเอาเมนอีกนะครับผมอ้อโหเป็นยังไงล่ะ เฮ้ยมันยืนนิ่งมันเป็นไรวะเอ้ เมื่อกี้คลิกสิกแบบนิ่งอะนิ่งนิ่งแล้วผมก็ไม่รู้จะว่าอะไร เอาละครับมูราดเก็บ stack จะมาฟันหรือเปล่านะครับต้องไปที่ฟลอเรนติโนไดตีไดบอกว่าไดจะเอาให้หมดเลยนะฮะต่อให้มันจะอยู่ในป้อมก็ตามนะฮะ เรียบร้อยครับเก็บทางด้านของโอเมนไปได้นะฮะ ผมไม่รู้เก็บไปได้ไง มาดิน้อง เอาดูอินแบบ ต่อให้มันจะเยอะเยอะไม่กลัวกูกลัวกูไม่ได้คิว เกือบตายนะฮะอดูอินโคตรห้าว แต่ฟลอเรนติโนได้ก็ห้าวเหมือนกันนะฮะได้บอกได้ไม่กลัวอะไรหรอก กลัวไม่ได้คิวเหมือนกัน ถ้าเมื่อกี้ไม่มีอิกกี้เนี่ยเฮ้ยถ้าเมื่อกี้แบบไม่ลังเลนะผมเข้าไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีอะไรนะครับผม ก็ตอนนี้ฝั่งเราก็พยายามโถมอยู่นะครับผมอิกกี้พยายามต่อ skill ไปเรื่อยโอ้โหโอเมนครึ่งหลอดเลยนะครับผม เอาละครับป้อมนี้จะแตกหรือเปล่าแต่อีกนิดพยายามกันแล้วก็ flicker หนีนะครับผมแต่ว่ากันไม่น่าได้นะครับผมมูราดพยายามเก็บ stack แล้วก็มาได้ไม่ใช่ slash นะครับผมแต่ว่าผมวอลเลนติโนรับแบบสุดยอดมากเลยครับผมเรียบร้อยเก็บปูอีกนิดได้หรือเปล่าเก็บได้หรือเปล่าเก็บได้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะเอาไว้เรียบร้อยเรียบร้อยตายนะครับผมขนาดที่ผมยังไม่ได้โฟกัส ตัวผมนี่รำแบบสุดจัดปลัดบอกขนาดปลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าสุดจัดอนุอินแบบยังยืนได้อยู่ครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้เหลืออีกแค่หนึ่งเหลือแค่2คนนะครับที่มากันนะครับผมก็ป้อมนี้ก็น่าจะแตกนะครับผม ตี ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าฟีนิกซ์เขาแรงมากๆเลยนะโอ้โหแต่อีกนิดก็บอกว่ากูแรงเหมือนกัน ฮานูอินกูบอกไม่เอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเพื่อนช่วยกูด้วยอ๋อไม่ไหวแล้วตอนนี้ฮานูอินไล่นะครับไล่เป็น2-1เหมือนเมื่อ1 ลืม 2นะครับผม ฮานูอิน กูบอกกูไม่ตายเว้ยเลือดกูถึกเว้ย เรียบร้อยนะครับอีกนิดก็ไม่ได้คิวไว ตอนนี้ทางด้านของการเงินนะครับผมก็ถือว่าผมนำพอสมควรนะครับผมแล้วเห็น เลือดมันน้อยอย่าห้ามพี่น้องอุ้ย อีกนิดนึงโอ้ไม่ได้ทีมฝั่งเขาก็เริ่มจะแบบเครื่องติดแล้วนะฮะผมก็เตรียมตัวพร้อมบวกแล้ว ไทม์ฟิล์มผมก็พยายามอยู่ ซ้ายนะครับผมเอาแล้วมูลาสับเข้าไปแล้วนะครับผมโอ้โหวิ่งตายเลยนะครับผมแล้วไวเลสก็เก็บทีมฝั่งผมได้นะครับผมดับปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะเก็บได้แล้วก็หนี ฮาดูอินพยายามช่วยผมไว้นะครับผมแล้วโอเมนก็พยายามตีล่างอยู่ ตอนนี้มูราดกูบอกกูไม่ไหวแล้วกูต้องการแบบเครื่องร้อนเครื่องติด เอาละฮะแล้วผมก็เติมเลือดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วปู่อีกนิดก็อันติไปเลยป๊อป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 เรียบร้อยเก็บได้หนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นการปาดอกว่าวหนึ่งทีแต่ก็ไม่เป็นไรนะสามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับตอนนี้มึงไม่รอดแน่นะฟิกเกอร์อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิด โอเคมันรอด มันรอดตามนั้นแหละฮะ ก็ตอนนี้สกอร์ได้ก็19-4-7 โอ้โหโคตรตึงนะฮะฟอเรนติโนไดแจ็คเกอร์ เรียบร้อยนะครับผมปับปึ๊บปึ๊บไวเลตทีมฟิกเกอร์แล้วก็ตีเรียบร้อยได้ตายนะครับผมตายไปหนึ่งแต่อนุอินพยายามแก้แค้นให้ผมเรียบร้อยสุดยอดเลยครับผมตอนนี้ทีมผมก็น่า จะจบได้แล้วแหละไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์กันเกิดขึ้น คิกแนกก็พยายามการป้อมอย่างสุดชีวิตนะครับผมโดยมีมูราดเกิดมาแค่ไม่ทันอะไรก็เกือบตายแล้วนะครับผม คิกแนกโอ้โหเรียบร้อยยืนนิ่งทำไมเหมือนมันเน็ตค้างหรือเปล่า เอาแล้วมูราดเก็บเรียบร้อยนะครับผมเก็บไปได้แล้วครับแต่โอเมนก็พยายามมายื้อเหมือนกันแต่ยื้อไม่ได้แล้วมีฮารุอินเข้าไปสวนนะครับผมแล้วฟีนิกเข้ามาตีตีฟรีตีฟรีแต่ไม่ได้ไม่ใช่สแลชเอ้ยมูราดได้ไม่ใช่สแลชใส่นะครับแต่ว่าแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับผมแล้วมีไวโอฮารุอินพยายามกันอยู่แต่ว่า มูราดก็พยายามกันอยู่ตีคลิปเก็บ stack นะครับแต่ว่าเป็นเอสของทีมผมนะครับที่ผมชนะไปได้ ตบมือ ชนะ ก็นี่นะครับผมก็คือสกอร์ kill และ damage ของกาย โอเคคลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็หนึ่งทำเพื่อความบันเทิงสองก็ฝึกพากย์ไปในตัวนะครับผมไม่ได้มีเจตนาไปว่าคนอื่นหรืออะไรนะเผื่อทุกคนแบบหาว่าแบบผมไปว่าอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นจริงๆทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่มีอะไรเลย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้แจ็คเกอร์ทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะให้ได้มาพากย์และนั่งเล่นอย่างนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเกม ROV เกมอะไรก็แล้วแต่ได้สามารถทำให้ได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ปิดคลิปเหมือนเดิมนะใครอยากจะไปดูก็ดูได้นะ ได้ก็อยากจะบอกว่ากางเกงที่ได้ใส่นี่แบบ เอ๊ะมันเท่มากเลย กางเกงเหมาะกับ แบบเสื้อเราจริงๆนะ ไปละไปละไปละบายทุกคน